ทีนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันหน่อยไม่คุยไม่ได้แล้วนะคะ เรื่องของสวนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภานะคะวุฒิสภานะคะ หรือว่าสวนี่แหละหลายคนที่เป็นคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนบางคนนะคะเขาก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะไปเลือกวันไหน เราจะไปเลือกที่ไหนกัน
อืม
จริง ๆ แล้วไม่ได้เลือกนะประชาชน
อืม
ค่ะ
ทั่วไปไม่ได้เลือก ก็คือคนที่ไปสมัครนั่นแหละนะคะ
อา
จะเลือกกันเอง ทีนี้เขาก็เปิดนะคะช่วงห้วงเวลาในการไปสมัครสำหรับผู้ที่นะคะมีอายุนะคะไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี แล้วก็อยู่ในเงื่อนไขเนี่ยนะคะไปสมัครเพื่อที่จะรับเลือกเป็นสวใน ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ เขาเปิดให้ไปสมัคร ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ซึ่งก็ครบกำหนดแล้ว ทีนี้เรื่องของการเลือกที่จะเลือกเป็นการไต่ระดับกันนะคะ นั่นก็คืออำเภอจังหวัดแล้วก็ประเทศ เขาจะมีการคัดเลือกอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าทีละขั้นตอนให้ฟังเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเขาจะมีการเลือกกันเองในกลุ่มนะคะ หมายถึงว่าใน ยี่สิบ กลุ่มนะคะ ใน ยี่สิบ กลุ่มที่จะได้มาซึ่งสวสองร้อย คนทั่วประเทศเนี่ย มันจะมีอยู่ ยี่สิบ กลุ่มที่มีการไปสมัคร ซึ่งจะเลือกตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดแล้วก็ประเทศ ทีนี้ขั้นตอนแรกก็คือกลุ่มใดที่มีผู้สมัครไม่เกิน ห้า คนทำยังไงล่ะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับเลือกตั้งในขั้นต้นไปเลย
อืม
นะคะในกลุ่มอาชีพนี้ที่เขามีการเลือกนะ
อืม
ค่ะ
คะ มี ห้า คนก็ถือว่าผ่านไปเลยในขั้นต้นนะคะ แต่ถ้าในอำเภอมีผู้สมัครกลุ่มใดที่สมัครเกิน ห้า คนจะทำยังไง ก็คือให้ผู้สมัครแต่ละกลุ่มนะคะ ลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกิน สอง คน
อืม
ทีนี้ในการที่จะไปเลือก สอง คนนี้เลือกตัวเองได้ไหม
สอง คนนี้เลือกตัวเองได้ครับ
เลือกตัวเองได้นะนะคะเลือกตัวเองได้
ใช่
แต่ห้ามลงคะแนนให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเกินหนึ่งคะแนนก็คือแสดงว่าเลือกให้พีมสองคะแนนไม่ได้
ใช่ครับ
แต่จะเลือกตัวเองกับเลือกพีมได้แบบนี้นะคะ
ใช่
แล้วทีนี้การลงคะแนนจะต้องเขียนหมายเลขประจำตัวผู้สมัครที่ต้องเลือกในกลุ่มเดียวกันนะคะ ด้วยตัวเลขอาราบิกในช่องเขียนหมายเลขประจำตัวผู้สมัครได้ช่องละหนึ่งหมายเลขเท่านั้น
อืม
อืม
หนึ่งหมายเลขนะนะคะ ซึ่งผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด ห้า อันดับแรกก็เป็นผู้ที่ได้รับคัดเลือกขั้นต้นของแต่ละกลุ่ม ในกรณีที่ลำดับใดนะคะมีผู้ได้คะแนนเท่ากันนะคะ จนทำให้ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเกิน ห้า คนนะคะ ก็คือให้จับสลากกันเองว่าผู้ใดจะได้รับการคัดเลือกนั่นเองนี่คือขั้นตอนแรกนะ
อืม ค่ะ
ขั้นตอนแรกก็ดูเอ่อเริ่มคือมันเป็นเรื่องใหม่อ่ะเออ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มันเป็นครั้งแรกนะคะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยก็แล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
ที่ให้สวมาเลือกกันเองแบบนี้มันก็อาจจะมีความสับสนอยู่ อันนี้นี่คือในขั้นแรกนะในระดับอำเภอด้วยนะคะ
ครับ อืม
ใช่ค่ะขั้นแรกก็คือการเลือกกันเองภายในกลุ่มใช่ไหมมาดูขั้นที่สองกันค่ะก็คือการจับสลากแบ่งสายเลือกแบบไขว้ข้ามกลุ่มอ่ะยากเข้าไปอีกนะคะก็คือการจับสลากแบ่งสายเลือกไขว้ข้ามกลุ่มก็คือเป็นการนำฉลากมานะคะแล้วก็มีการจับสลากแล้วก็แบ่งเป็นสาย
ค่ะ
อือฮึ
โดยแต่ละสายเนี่ยจะมีสาม
สามกลุ่ม
สาม สามกลุ่มด้วยกันอ่า
อืม
อืม
โดยผู้ที่ได้ ห้า อันดับแรกจากขั้นเลือกกันเองนะคะ จะมีการโหวตผู้สมัครกลุ่มอื่นในสายเดียวกัน กลุ่มละ หนึ่ง โหวตในขั้นตอนนี้ก็คือจะไม่สามารถโหวตตัวเองได้นะคะก็คือหรือจะเลือกผู้สมัครในกลุ่มเดียวกันไม่ได้
อืม ครับ อืม
ผู้ชนะสามอันดับแรกของแต่ละกลุ่มนะคะ จะผ่านเข้าสู่สนามในระดับจังหวัดต่อไป
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้จะเป็นการเอ่อเลือกสายแบบไขว้กลุ่มก็คือการจับสลากแบ่งสาย
ครับ
ค่ะ
นั่นเองค่ะ
คือในในตอนนี้มันเป็นมันเป็นที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คือการเลือกในระดับอำเภอเนาะ
ค่ะ
ซึ่งในระดับอำเภอเนี่ยผมได้มีโอกาสลงไปพื้นที่ไ
อืม
ค่ะ
ปสังเกต
ค่ะ
คือเขามีทริคกันอย่างนี้พี่กุ้งน้องแบม
ค่ะ
คือเขาเขาจะรอดูครับว่าในในพื้นที่เนี่ยมีใครมาสมัครแล้วบ้าง
อืม
เพราะว่าด้วยด้วยข้อกำหนดที่ถ้าเกิดมีคนไม่ครบในจำนวนการแบ่งกลุ่มก็จะสามารถทะลุเข้าไปรอบสองได้เลย
ค่ะ
อืม
ซึ่งคือไปรอที่จังหวัดเลย
อ๋อ
ดูฟอร์มกันก่อนใช่ไหมอืม
ใช่เขาเขาก็จะมาคึกคักกันช่วงวันศุกร์จากที่พิมพ์ไปดูมา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยอ่าเขาก็จะนั่ง
ยังดูเชิงกันอยู่
ใช่ดูเชิงอยู่ก็ถือว่าเป็น
ดูเชิง
<laughs> ค่ะ
เป็นกลยุทธ์
อืม
นะที่เขาจะนำมาในเรื่องของการเข้าสมัครรับเลือก
ค่ะ
วุฒิสมาชิกวุฒิสภาซึ่งในสนามระดับจังหวัดครับลักษณะเนี่ยจะคล้ายกับการเลือกระดับอำเภอเลยคือโหวตกันเองในกลุ่มอาชีพก่อนแล้วก็แบ่งสายเลือกไขว้กลุ่มอาชีพอื่นในสายเดียวกัน ซึ่งไฮไลท์เนี่ยจริงๆมันก็จะอยู่ที่สนามระดับประเทศคือจะทำการเลือกครั้งสุดท้ายด้วยกระบวนการที่เหมือนกันนี่แหละครับแต่ว่าจะเอาผู้ที่มีคะแนนสูงที่สุดสิบอันดับแรกของแต่ละกลุ่มอาชีพนะซึ่งเรามีอยู่ยี่สิบกลุ่มอาชีพ
ค่ะ
สุดท้ายเราก็จะได้กลุ่มอาชีพละสิบคนรวมทั้งหมดสองร้อยคนเนี่ยมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาตัวแทนของประชาชนเราซึ่ง
อืม
สำหรับผู้ที่ลำดับที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าตรงนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นตัวสำรอง
ตัวสำรอง
อืมค่ะ
ใช่เผื่อว่าทางเขามีการทบทวนนะคุณสมบัติ
อืม
อืม
แล้วก็มีการคัดออกหรือว่าตัดสิทธิ์ชื่อลำดับถัดมาก็จะได้ขึ้นมาขึ้นบัญชีรายชื่อแทน
ค่ะ
นะครับซึ่งขั้นตอนแรกของสนามระดับประเทศเนี่ยครับก็จะเลือกกันเองภายในกลุ่มครับโดยผู้ชนะจากระดับจังหวัดจะมาอยู่ในกลุ่มอาชีพระดับประเทศแล้วเลือกกันเองในกลุ่มไม่เกินสิบโหวต
อืม
สิบโหวตแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
สนามระดับประเทศ โหวตตัวเองได้แต่โหวตคนเดียวเนี่ยหลายคะแนนไม่ได้
อืม
ก็คือเกณฑ์เหมือนเดิม
กินเหมือนเดิม
ค่ะ
โหวตตัวเองได้หนึ่งคะแนน
อืม ค่ะ
โหวตคนอื่นได้หนึ่งคะแนนก็ได้แต่ว่าคนเดิมเนี้ยไม่สามารถรับคะแนนที่สองได้แล้ว
หนึ่งคะแนน อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย หมายความว่าสิบคะแนนเนี้ยเรา คือเราเลือกตัวเองอยู่แล้วล่ะหนึ่งคะแนนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แต้มแน่ๆแปลว่าเราต้องเลือกอีกเก้าคนนะในรอบนี้รอบแรก ซึ่ง โดยรอบนี้ครับจะเลือกเอา สี่สิบ อันดับแรกจากแต่ละกลุ่มอาชีพ และในกรณีที่ในลำดับใดมีผู้ได้คะแนนเท่ากันเนี่ยให้มีการจับสลากเช่นเดียวกันกับในระดับอำเภอแล้วก็จังหวัดครับ
อืม
อ่าจากนั้นเนี่ยหากมีผู้ได้คะแนนไม่ถึง สี่สิบ คน แต่มีจำนวนตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไปครับให้ผู้ได้รับเลือกข้างต้นของกลุ่มนั้นเท่าที่มีอยู่ แต่หากกลุ่มใดมีไม่ถึง ยี่สิบ คน ผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศจัดจะให้ผู้ซึ่งไม่ได้รับเลือกซึ่งยังอยู่ณสถานที่เลือกครับลงคะแนนเลือกกันใหม่
อืม
เพื่อให้ได้ครบตามจำนวน ซึ่งหมายความว่ายังไงก็ต้องก็ต้องเลือกให้เสร็จในในวันนั้น
ค่ะ ก็ต้องเลือก ค่ะ
สำหรับผู้ที่ผู้สมัครที่ไม่ได้รับเลือกในขั้นต้นในระดับประเทศครับจำเป็นต้องอยู่ในสถานที่เลือกเผื่อว่าในกรณีที่มีไม่ครบ ยี่สิบ คนจะต้องมีโอกาสได้เลือกใหม่แล้วก็อาจได้รับเลือก
อืม
นะอันนี้สำหรับเป็นข้อมูลให้สำหรับท่านผู้ที่สมัครสมาชิกวุฒิสภารับเลือกในรอบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจากนั้นเนี่ยขั้นตอนถัดมาคือเขาจะจับสลากแบ่งสายเลือกไขว้ข้ามกลุ่มเหมือนเดิมครับแต่รอบนี้จับสลากแบ่งสายแต่ละสายจะมี สามถึงห้า กลุ่ม โดยผู้ที่ได้อันดับ สี่สิบ อันดับแรกโหวตผู้สมัครกลุ่มอื่นในสายเดียวกันกลุ่มละห้าโหวตนะพี่กุ้งน้องแบมทีนี้
อืม
ค่ะอืม
ผู้ชนะคือ สิบ อันดับแรกของแต่ละกลุ่ม สิบ อันดับแรกเนี่ยก็จะได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็อันดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ก็จะเป็นรายชื่อสำรองครับ ซึ่งหลังจากนี้ครับกำหนดการหรือไทม์ไลน์ในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
การเลือกระดับอำเภอจะเริ่มขึ้นในวันที่ เก้า มิถุนายนที่ถึงนี้ครับ ส่วนวันที่ สิบหก มิถุนายนก็จะทำการเลือกระดับจังหวัด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนก็จะทำการเลือกระดับประเทศ และสุดท้ายครับผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆในวันที่
ค่ะ
สอง กรกฎาคมทางกกต.ครับก็จะประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาทั้ง สองร้อย คนอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะดูแล้วก็รู้สึกว่าขั้นตอนซับซ้อนอยู่นะ
ซับซ้อนมาก
ซับซ้อนแล้ว
ค่อน
ครับ
ก็อาจจะเข้าใจยากอยู่
ข้างเยอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เผื่อประชาชนทั่วไปที่กำลังติดตามรายการอีสานเช้านี้สุดสัปดาห์เนี่ย
ครับ
อาจจะมีข้อสงสัยนะบอกว่าเอ๊ะแล้วแล้วเราจะมีส่วนร่วมยังไงกับการเลือกตั้งแบบนี้นะคะบางทีก็อาจจะมีส่วนร่วมในแบบว่าอาจจะเป็นหูเป็นตา
อืม ครับ
เออดูถึงความที่อาจจะมีสิ่งที่มันมีการทุจริตเกิดขึ้นแบบนี้เออ
ค่ะ
ครับ
จะดูยังไงแล้วจะแจ้งใครก็สามารถที่จะเข้าไปได้ที่แอปพลิเคชันของตาสับปะรดใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
Smart Vote นะคะ
ครับ
อืม
หรือว่าเว็บไซต์ของกกต.ก็ได้หรือว่ามีสายด่วนอยู่นะหนึ่งสี่สี่สี่หรือเปล่าถ้าถ้าผิดต้องขออภัยนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าประมาณนี้